สวัสดีครับผมอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผม PondOverlord นะ คลิปนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูไอเทมทุกอย่างใน hok หรือว่า Honor of King นั่นเองครับผมนะ หลังจากที่ลงคลิป hok ไปหลายๆคลิปเนี่ย มีเสียงตอบรับค่อนข้างที่เยอะมากเลยนะ ก็คนดูเป็นพันพอได้อยู่นะครับผมนะ ผมจึงอยากจะตอบรับเสียงนั้นโดยการที่ทำคลิปนี้ออกมาครับ โอเค เราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าไอเทมเนี่ยมีอะไรกันบ้าง แต่ก่อนที่จะไปดูกันเนี่ยก็ต้องขอให้ทุกๆท่านเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจากผมด้วยนะครับผมนะ ถือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมเนี่ยสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็คลิปดีๆต่อไปนะครับผมนะ ส่วนใครที่กดแล้วเนี่ยก็ต้องขอบคุณขอบใจมากเลยนะครับผมนะ เอาล่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมนะ อ๋อก่อนที่จะเข้าส่วนของเนื้อหาเนี่ยต้องขอบอกทุกคนไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าตัวของส่วนไอเทมเนี่ยผมได้จำแนกไว้เป็นสายโจมตี เวท ป้องกัน ไว้ตรงใต้ล่างคลิปแล้วนะครับผมนะ สามารถกดเวลาเพื่อเลือกดูไอเทมที่ทุกท่านชอบหรืออยากดู หรือว่าสงสัยว่าไอเทมนี้เป็นไอเทมอะไรก็สามารถดูได้ตรง description เลยนะครับผมนะ ก็ผมแปะเวลาไว้เรียบร้อยนะครับผมนะ โอเค ผมว่าผมคงจะลากยาวมาเกินพอสมควรละ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ไอเทมสายโจมตีกันก่อนเนาะ ไอเทมชิ้นแรกครับ Doomsday ไอเทมนี้จะมีความคล้ายคลึงกับไอเทมเฟนเรียทารอนครับ เมื่อออกไอเทมนี้แล้วเนี่ย เราจะได้พลังโจมตี หกสิบ หน่วย ความเร็วการโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดูดเลือดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งความสามารถและ stat เนี่ยจะเหมือนกับตัวของเฟนเรียทารอนเป๊ะๆเลย ไอเทมต่อไปครับ Blood Weaver ไอเทมนี้จะมีความคล้ายคลึงกับไอเทม The Beat หรือดาบดูดเลือดที่เราเรียกกันนั่นเอง เมื่อออกแล้วเราจะได้พลังโจมตี หนึ่งร้อย หน่วย ดูดเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และยังเพิ่มเลือดให้อีก ห้าร้อย หน่วยนั่นเองครับ ซึ่ง The Beat ก็ไม่ได้ให้เลือดมานะ แล้วก็สามารถเนี่ย เมื่อเราเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มการฟื้นฟูเลือดเป็นเวลา ห้า วิครับ บอกเลยว่าไอเทมนี้ตัวละครส่วนใหญ่ค่อนข้างที่จะออกเยอะนะสำหรับสายกายภาพเนาะ ต่อมาครับผม Eternity Blade หรือว่าดาบคลีนั่นเองครับ บอกเลยว่าเจ๋งกว่าดาบคลีบ้านเราเสียอีกนะ stat ของเขาเนี่ยจะได้รับพลังโจมตี หนึ่งร้อยสิบ หน่วย และได้อัตราคลีมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแตกต่างจากดาบคลีนิดหน่อยนะ แต่ที่ดีกว่าก็คือเมื่อออกไอเทมนี้มาแล้วเนี่ยจะได้รับความแรงคลี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ สองเปอร์เซ็นต์ ของอัตราคลีเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายคลีมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ถ้าสมมติว่าเรามีอัตราคลิหนึ่งร้อยเนี่ยจะดึงประสิทธิภาพของไอเทมนี้มาได้สูงที่สุดครับ บอกเลยว่าคลิทีหัวแตก ต่อไปครับผม Master Sword หรือว่า Omi Arm นั่นเองครับ stat ของเขาเนี่ยจะแตกต่างกันมากพอสมควรเลย stat ของเขาเนี่ยเมื่อออกจะได้รับพลังโจมตี แปดสิบ หน่วย อัตรา crit ยี่สิบ และบวกทั้งเลือดและ mana อย่างละ ห้าร้อย ครับ ซึ่งแตกต่างกันเลยนะ ส่วนความสามารถเนี่ยเมื่อใช้ skill จะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง วิ และจะได้รับ damage เสริมจากการโจมตีธรรมดาเป็นเวลา ห้า วิ cooldown ทุกๆ สาม วินั่นเองครับ ไปต่อกันครับ Spark Forget Dagger หรือดาบสายฟ้านั่นเองครับ ไอเทมนี้จะมี stat บวกความเร็วการโจมตี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์และบวกความเร็วการเคลื่อนที่อีก แปดเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วความสามารถของเขาเนี่ยทุกๆการโจมตีปกติจะสร้าง damage เวทเพิ่มเติม แต่แค่นั้นยังไม่พอครับ พอเขาโจมตีครั้งที่ สาม จากการโจมตีปกติเนี่ยจะสร้างความเสียหายไฟฟ้าช็อตซึ่งสามารถชิงได้นั่นเองนะ และสร้างความเสียหายเวทและยังติด cri ได้อีกครับผม Shadow Reaper ครับหรือว่า Slick Sting ครับผม stat ที่ได้เนี่ยจะได้รับความเร็วการโจมตี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์อัตรา cri ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และความเร็วการเคลื่อนที่อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนความสามารถเนี่ยต้องบอกเลยว่าจะไม่เหมือนกับ Slick Sting เพราะว่า Slick Sting เนี่ยเมื่อตีติด cri จะได้ต้านสถานะมา ซึ่งจะเท่ากับรองเท้าต้านสถานะที่เราออกกันนั่นเอง แต่ Shadow Reaper เนี่ยความสามารถของเขาจะเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีพื้นฐาน สี่สิบ หน่วย และจะโจมตีติด cri และเพิ่มความเร็วในการโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และความเร็วในการเคลื่อนที่อีก ห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม วินั่นเองครับ ซึ่งแตกต่างกันอยู่นะ ต่อไปครับ Axe of Thermat หรือว่า Spear of Longinus บวกกับ Broken Spear ครับ ไอเทมนี้เนี่ยเหมือนการนำเอาไอเทมสองชิ้นเนี่ยมารวมกัน มาดูกันที่ stat ก่อนครับ stat เนี่ยจะเหมือนตัวของ Spear of Longinus เลย คือจะเพิ่มพลังโจมตี แปดสิบห้า หน่วย ลด cooldown สิบห้า แล้วก็บวกพลังชีวิตอีก ห้าร้อย หน่วยครับ ส่วนความสามารถเนี่ยเหมือนดึงเอาความสามารถของ Broken Spear มา นั่นก็คือการเพิ่มเจาะเกราะเป็นหน่วย และที่เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้ skill โดนศัตรูเนี่ยจะลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูลง สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม วิ cooldown ทุกๆ แปด วินั่นเองครับ บอกเลยว่าเหมือนเอา สองชิ้นนี้มาบวกกันจริงๆนะ ต่อมาครับผม Sink Breaker ครับ หรือว่าดาบแดงเฟเรทูสนั่นเอง อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะ เพราะว่าเหมือนกับดาบแดงทุกประการยกเว้น stat ครับ stat ของ Sink Breaker เนี่ยจะได้พลังโจมตีมา หนึ่งร้อยแปดสิบ ซึ่งห่างกันแค่ ยี่สิบ เอง ซึ่งก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะ ต่อไปครับ Sunsetzer หรือว่าธนูตีไกลนั่นเอง ไอเทมนี้จะใช้สำหรับตัวตีไกล ส่วน stat เนี่ยจะเพิ่มความเร็วโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อัตรา cri สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนความสามารถการใช้งานเนี่ยก็จะเหมือนกันเลย ไม่ว่าจะเป็นการกดใช้หรือว่า ความสามารถติดตัวนั่นเองครับ แต่ว่ายังไม่พอนะ ไอเทมนี้สามารถอัพขั้นเข้าไปอีก พออัพขั้นแล้วเนี่ยจะกลายเป็นซันโพครับ ซึ่งจะเปลี่ยนความสามารถในการกดนะ จากเดิมเนี่ยที่ดีอยู่แล้วก็ดีขึ้นไปอีก นั่นก็คือเพิ่มระยะการโจมตีพื้นฐาน หนึ่งร้อยห้าสิบ และความเร็วในการเคลื่อนที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และยังเพิ่มพลังโจมตีพื้นฐาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูหนึ่งตัวที่อยู่ใกล้ๆเป็นเวลา ห้า วิครับ คือเรายิงเขาแรงนั่นเองนะ แต่ว่าตามเคยครับผม ไอเทมนี้จะใช้ได้สำหรับฮีโร่ตีไกลเท่านั้นนะ อ่ะ ต่อไปครับผม Daybreaker ครับ หรือว่า The Morning Star นั่นเอง ไอเทมสำหรับตัวตีไกลอีกหนึ่งชิ้นครับ stat ของเขาเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตี ห้าสิบ หน่วย ความเร็วการโจมตี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอัตราคลิก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ความสามารถก็เหมือนถอดแบบมาจาก hok เลยนั่นเองครับ ก็ไม่ขอพูดเยอะหรือลงรายละเอียดมากกว่านี้นะ ต่อไปครับผม Pearl Sky หรือว่าดาบกัน damage นั่นเอง ความสามารถตอนกดและไม่กดเนี่ยเหมือนกันเลย แม้แต่ตัวเลขเนี่ยก็ดูคล้ายๆกันไม่แตกต่างกันมากเลยครับสำหรับไอเทมนี้ แต่ว่าที่พิเศษกว่าของ อาร์ วี คือไอเทมนี้สามารถอัปเกรดขึ้นไปอีกขั้นได้ครับผมนะ ก็จะกลายเป็น Sky Dome ครับผม ซึ่งความสามารถเนี่ยจะเหมือนเดิม แต่ตอนกดเนี่ยจะค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเลยนะครับผมนะ พอกดแล้วเนี่ยจะลบเอฟเฟกต์ ซี ซี ทั้งหมดออกไม่ว่าจะเป็น stun หรือ slow ครับ เพิ่มการลดความเสียหาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และความเร็วเคลื่อนที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และที่เด็ดกว่านั้นก็คือ เมื่อกดใช้เนี่ยจะสามารถทะลุสิ่งกีดขวางได้ครับผม เหมือนคีร่าเป๊ะๆเลยนะครับผมนะ ก็คือแบบทะลุเดินทะลุไปเลย ประมาณนั้นครับผม เป็นเวลา สาม วิ และเมื่อสังหารฮีโร่นั้นเนี่ยจะ reset ระยะเวลาเอฟเฟกต์ไปอีกครับผมนะ บอกเลยว่าไอเทมนี้ต้องออกจริงๆ แต่ว่าหลังจากที่อัปเกรดได้เนี่ยก็ต้องรอเวลานิดนึง ผมจำไม่ได้ว่า สิบห้า หรือ ยี่สิบ นาทีก็ไม่สามารถอัปเกรดได้นะ น่าจะ ยี่สิบ นาทีแหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมนะ Dream Forget Template ครับ หรือว่าไอเทมกรงเล็บนั่นเอง ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะ <laughs> แต่ว่าน่าจะถูกแล้วแหละ stat ของเขาเนี่ยจะเพิ่มโจมตี หนึ่งร้อย หน่วยอัตราคริสิบห้า และลด cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนความสามารถเนี่ยเมื่อโจมตีศัตรู สาม ครั้ง ครั้งถัดไปคุณจะได้รับความเร็วการโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ต่อไปครับผม Dream Forget Sky Persia ไอเทมนี้เนี่ยจะมีเฉพาะใน hok เท่านั้นนะ stat ของเขาเนี่ยจะได้พลังโจมตี หนึ่งร้อย หน่วย อัตราคริ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลือดอีก แปดร้อย ครับ ส่วนความสามารถเนี่ยเมื่อใช้ skill หรือโจมตีจะลดพลังป้องกันของเป้าหมายลง สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง วิ และไอเทมนี้ยังจะสามารถกดใช้ได้เหมือนกับธนูตีไกลหรือว่าดาบกัน damage เลยครับ เมื่อกดเนี่ยการโจมตีปกติครั้งถัดไปของเราเนี่ยจะทำการผลักศัตรูไปด้านหลังครับผม และสร้าง damage เพิ่มเติมนั่นเอง อ๋อ แล้วก็ไอเทมนี้เนี่ยจะใช้ได้สำหรับฮีโร่ตีไกลเท่านั้นนะครับ ต่อไปครับผม Destiny หรือว่าเคียวนั่นเองครับ ซึ่งไอเทมนี้ก็ตามชื่อเลยครับ ก็ Destiny หรือว่าเคียว เหมือนเคียวเป๊ะทุกประการ ไม่ว่าจะเป็น stat หรือว่าความสามารถเป๊ะเหมือนกันเป๊ะ โอเคครับผมไปต่อ Starbreaker ครับ หรือว่ามุรามาสานั่นเอง ไอเทมนี้ก็เหมือนกันครับ เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่มีความเหมือนกันเลย ทั้งความสามารถ แต่ส่วนของ stat เนี่ยจะต่างกันนิดหน่อยนะ ซึ่งตัวของ Starbreaker เนี่ยจะได้โจมตี แปดสิบ หน่วย แล้วก็ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งห่างกันเพียงเล็กน้อยนั่นเองครับ Runic Blade หรือว่าดาบกันเวทครับ stat เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตี เก้าสิบ ป้องกันเวท หนึ่งร้อย แล้วก็เลือดอีก ห้าร้อย นั่นเองครับ ส่วนความสามารถนี่จะต่างกับกันเวทโดยสิ้นเชิงเลย ซึ่งดาบกันเวทเนี่ยพอเลือดลดแล้วเราจะได้เกราะกันเวท แต่ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยจะเพิ่มเป็นป้องกันเวทให้แบบฟินๆเลย สูงสุด สามร้อย หน่วยครับ ตามเลเวลนะ Deep Forces ไอเทมนี้เนี่ยจะมีเฉพาะในเกม hok ครับ stat ของเขาเนี่ยจะเพิ่มความเร็วโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังชีวิตอีก หกร้อย ครับ ส่วนความสามารถเนี่ยทุกๆครั้งที่โจมตีจะลดความเร็วการเคลื่อนที่ สามเปอร์เซ็นต์ ทำกันได้สูงสุด ห้า ครั้ง สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ไอเทมนี้เนี่ยจะเหมาะกับฮีโร่ประเภท carry นะ ต่อไปครับผม Mortal Punisher ครับ หรือว่าดาบตัดเลือดนั่นเอง stat เนี่ยจะบวกพลังโจมตี หนึ่งร้อย ดูดเลือด สิบห้า แล้วก็เลือดให้อีก ห้าร้อย ครับผม ส่วนความสามารถเนี่ยก็จะเหมือนตัดเลือดเลยก็คือจะลดการฟื้นฟูของศัตรูลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ โอเคครับผม ไอเทม damage เนี่ยเราจบกันไปแล้วเนาะ มาต่อที่ไอเทมเวทกันนะครับผมนะ Holy Grail ครับ หรือว่าสร้อยรีมานานั่นเอง เมื่อออกไอเทมนี้เนี่ยจะได้รับ stat พลังเวท หนึ่งร้อยแปดสิบ ลด cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การรีมานา ยี่สิบห้า หน่วยทุกๆ ห้า วิครับ ความสามารถเนี่ยจะฟื้นฟูมานา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง วิ เมื่อมานาเต็มจะฟื้นฟูเป็นเลือดแทน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ หนึ่ง วินั่นเองครับ ซึ่งบอกเลยว่าน่าจะดีกว่าไอเทมสร้อยรีมานาของ อาร์ วี นะ ถ้าผมจำไม่ผิด Void Staff ครับ หรือว่าคาถาเจาะเวทนั่นเอง จะเพิ่มพลังเวท สองร้อยสี่สิบ แล้วก็พลังชีวิต ห้าร้อย ครับผม ความสามารถเนี่ยก็จะเหมือนเจาะเวทเลยก็คือเจาะเกราะเวทไปเลย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ Savant Wedge หรือว่ามงกุฎเวทนั่นเองครับ จะได้รับพลังเวท สองร้อยสี่สิบ หน่วยไปแบบเต็มๆเมื่อออกไอเทมนี้ ส่วนความสามารถเนี่ยจะได้รับพลังโจมตีเวทเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ก็ถอดแบบมาจากมงกุฎเวทเลยเนาะ Scepter of Reverberation หรือว่า Boomstick นั่นเองครับ จะได้รับพลังเวท สองร้อยสี่สิบ หน่วย แล้วก็ความเร็วการเคลื่อนที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม ความสามารถเนี่ยจะเหมือนกับ Boomstick เลยก็คือเมื่อใช้ skill หรือว่าทักษะไปเนี่ยโดนศัตรูจะสร้างความเสียหายเป็นระเบิดเวทมนต์หลังจากโดนศัตรูนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็น creep หรือว่าฮีโร่ก็เหมือนเหมือนกันนะ Mask of Agony หรือว่า Agony ของบ้านเรานั่นเองครับ ส่วน stat เนี่ยจะได้รับพลังเวท หนึ่งร้อยยี่สิบ cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังชีวิต แปดร้อย ครับ ส่วนความสามารถเนี่ยก็เหมือนกับ Bullet Agony เลยของ อาร์ วี นะ ก็ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ Steve of Sorcery หรือว่า Apocalypse ครับ stat ของเขาเนี่ยจะได้พลังเวท หนึ่งร้อยแปดสิบ ความเร็วการเคลื่อนที่ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มเลือดกับ mana อย่างละ ห้าร้อย หน่วย ส่วนความสามารถเนี่ยหลังจากใช้ skill จะเพิ่มพลังโจมตีเวทให้กับการโจมตีปกติครั้งต่อไปครับ ก็เหมือนกันเป๊ะๆ Ogre หรือว่า Orb of the Magi ไม่ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่า <laughs> น่าจะถูก จะได้พลังเวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ mana ห้าร้อย แล้วก็พลังชีวิตอีก แปดร้อย ครับ ความสามารถเนี่ยจะฟื้นฟูเลือดแล้วก็ mana หลังจากเรา up level เพิ่มขึ้นนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินั่นเอง ส่วนความสามารถอีกอย่างเนี่ยจะได้รับพลังป้องกันกายภาพแล้วก็ป้องกันเวทสูงสุด สองร้อยห้าสิบ หน่วยนั่นเองครับ ไปกันต่อครับผมสำหรับไอเทมนี้ก็เอ่อ
Breakthrough Robe.
Breakthrough robe.
เอาเป็นว่าตามนั้นเนาะ ไอเทมนี้เนี่ยจะมีเฉพาะใน hok ครับ ซึ่ง stat ของเขาเนี่ยจะได้พลังเวท หนึ่งร้อยหกสิบ หน่วย แล้วก็เลือดอีก หนึ่งพัน ครับ ความสามารถเนี่ยหากฮีโร่ที่สวมใส่ไอเทมนี้อยู่ใกล้ศัตรูมากขึ้น ยิ่งได้รับความเสียหายน้อยลง การลดความเสียหายสูงสุดคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆการโจมตีพลังเวท หนึ่งร้อย ครั้ง และจะสามารถเพิ่มการลดความเสียหายได้อีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ การลดความเสียหายทั้งหมดเนี่ยจะได้รับจากทั้งสองวิธีและไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ตามนี้นะ Tome of Wisdom หรือว่าสมุดเวทนั่นเองครับ stat ของเขาเนี่ยจะได้พลังเวท สี่ร้อย หน่วย และลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ความสามารถเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายที่เกิดขึ้น ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ทุกๆการโจมตีเวท หนึ่งร้อย ครั้งครับ สูงสุดไม่เกิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าเยอะมากจริงๆ แต่พอแปลมาปุ๊บก็ดูงงๆนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าให้จำไว้ว่าเป็นสมุดเวทนั่นเองครับผม มากันที่ไอเทมต่อไปครับผม Insatiable Tome หรือว่าคาถาดูดเลือดนั่นเองครับ stat ของเขาเนี่ยจะได้พลังเวท หนึ่งร้อยแปดสิบ หน่วย ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังชีวิตอีก หนึ่งพัน ครับ ความสามารถเนี่ยก็เหมือนกับคาถาดูดเลือดเวทเลย ก็คือจะได้รับดูดเลือดเวทเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ Frozen Bleed หรือคาถา slow ครับ ไอเทมนี้เนี่ยจะบวกพลังเวท หนึ่งร้อยหกสิบ ลด cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลือดอีก หกร้อย ครับ ความสามารถเนี่ยจะเหมือนกับคาถา slow เลย คือจะลดความเร็วศัตรูลงเมื่อใช้ skill โดนครับ Spender หรือว่าแข็งนั่นเองครับ แข็งนี่หมายถึงเออ ลูกแก้วที่กดแข็งบ้านเราอะเออประมาณนั้นนะครับ ซึ่งไอเทมนี้เนี่ย stat ของเขาที่ได้เนี่ยก็คือพลังเวทหนึ่งร้อยหกสิบแล้วก็ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ครับความสามารถเนี่ยก็คือ เหมือนกับตัวของลูกแก้วแข็งนั่นเอง ก็คือกดแล้วจะกันทุกอย่างแล้วก็จะทำให้ตัวเราหยุดนิ่งนั่นเองครับ แต่ที่เจ๋งกว่านั้นก็คือไอเทมนี้เนี่ยสามารถอัปเกรดได้นั่นเองครับ พออัปเกรดแล้วเนี่ยจะมีอีกชื่อหนึ่งว่า Moon Goddess ครับ พออัปเกรดแล้วเนี่ยไอเทมนี้จะเพิ่มความสามารถเข้ามาอีกก็คือ หลังจากที่หมดเอฟเฟกต์การแข็งไปแล้วเนี่ย จะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่แล้วก็ฟื้นเลือดให้เรานะครับผมนะ ใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มก็สามารถเข้าไปดูในเกมได้ครับผมนะ ผมอธิบายไปสั้นๆแค่นี้เนาะ Undead Dominator ไอเทมนี้เนี่ยจะเป็นไอเทมเฉพาะใน hok นั่นเอง stat ที่ได้เนี่ยจะได้พลังเวท สองร้อย mana หกร้อย แล้วก็ฟื้นฟู mana สิบห้า หน่วยทุกๆ ห้า วิครับ ความสามารถเนี่ย เมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะได้รับโล่ที่ดูดซับความเสียหายเป็นเวลา สี่ วินาที ได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ในขณะที่โล่ยังทำงานอยู่นะ cooldown ทุกๆ เก้าสิบ วินั่นเอง Twilight Team หรือว่า Evil Secret ครับ เมื่อออกเนี่ยจะได้รับพลังเวท หนึ่งร้อยสี่สิบ หน่วย ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็พลังชีวิตอีก ห้าร้อย ครับ ความสามารถเนี่ยเมื่อสร้างความเสียหายฮีโร่จะได้รับเจาะเกราะเวทมานะครับผมนะ สามารถสะสมได้สูงสุด สิบ stack นั่นเอง Golden Blade ครับ หรือว่า s w e h e n d e r ครับ Z เนี่ยจะได้รับความเร็วการโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พลังเวท หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ความเร็วการเคลื่อนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ความสามารถเนี่ยเมื่อโจมตีปกติจะได้รับความเร็วมา สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วิสูงสุดเก็บได้ สอง stack ก็หมายความว่าเก็บได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะ และทุกๆการโจมตีเนี่ยจะสร้างความเสียหายเวทเพิ่มเติมเข้ามาด้วยเนาะ ก็เหมือนตัวของ s w e h e n d e r เลยนั่นเอง Venomous Staff หรือว่าสมุดตัดเลือดครับ ได้รับพลังเวท สองร้อยสี่สิบ หน่วย ลด cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ความสามารถเนี่ยก็จะเหมือนดาบตัดเลือด แล้วก็สมุดตัดเลือดเลยก็คือจะลดการฟื้นฟูเลือดของศัตรูลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ โอเค เรามาไกลแล้วนะ ก็เกินครึ่งทางแล้วแหละ หรือว่าครึ่งทางแล้ววะ สักอย่างแหละ โอเคผมมาต่อกันที่ไอเทมป้องกันกันเนาะ Blazing Cap หรือว่าเกราะไฟครับ เมื่อออกเนี่ยจะได้รับเกราะ สองร้อยสี่สิบ หน่วย แล้วก็เลือดอีก หนึ่งพัน หน่วยนั่นเองครับ ตัวความสามารถเนี่ยก็จะเหมือนเกราะไฟเลยก็คือจะสร้างความเสียหายเวทเป็น damage แบบเผาเนาะ แบบรอบตัวใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆนั่นเองครับ Overlord Plate Mail หรือว่าสร้อยรีเลือดนั่นเอง stat ที่ได้เนี่ยจะได้เลือด สองพัน หน่วยนั่นเองความสามารถเนี่ยจะรักษา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตที่สูญเสียไปในทุกๆ สอง วินาที ขณะที่อยู่ในการต่อสู้เนี่ยจะรักษา สามเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดต่อวินาที และเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ สามสิบ เมื่ออยู่นอกการต่อสู้นั่นเอง ดาไลท์ ไอเทมนี้เนี่ยจะมีแค่ใน hok นะ stat ที่ได้เนี่ยจะได้รับลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ พลังป้องกัน สองร้อยสี่สิบ และการฟื้นฟูเลือด หนึ่งร้อยห้าสิบ ทุกๆ ห้า วินะ ค่อนข้างที่จะฟื้นฟูเลือดเยอะเลย ความสามารถเนี่ยเมื่อสร้างความเสียหายให้กับฮีโร่ศัตรูด้วยการโจมตีปกติหรือใช้ skill เนี่ยจะได้รับโล่ที่กันความเสียหายให้กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ใกล้เคียงที่มีพลังชีวิตต่ำที่สุดเป็นเวลา สาม วินั่นเองครับ Ominous Promination หรือว่า Shield of the Lost ครับ แต่ที่ได้เนี่ยจะได้ สองร้อยเจ็ดสิบ พลังป้องกัน แล้วก็เลือดอีก หนึ่งพันสองร้อย ครับ ความสามารถเนี่ยเมื่อโดนโจมตีจะลดความเร็วการเคลื่อนที่ แล้วก็ความเร็วการโจมตีของศัตรูลงเป็นเวลา สาม วินั่นเองครับ Eye of the Phoenix ไอเทมนี้เนี่ยจะมีเฉพาะใน hok ครับ แต่ที่ได้เนี่ยจะได้กันเวท สองร้อยสี่สิบ เลือด หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็การฟื้นฟูเลือด หนึ่งร้อย หน่วยทุกๆ ห้า วิครับ ความสามารถเนี่ยจะเพิ่มการฟื้นฟูเลือด หกเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดที่หายไปครับ Succubus Claw หรือสร้อยกันเวทนั่นเองครับ เมื่อออกเนี่ยจะได้รับ สองร้อยสี่สิบ กันเวท เลือด หนึ่งพัน แล้วก็ฟื้นฟูเลือด หนึ่งร้อย หน่วยทุกๆ ห้า วิครับ ความสามารถคือจะสร้างเกราะกันเวท เหมือนกับสร้อยกันเวทเลยก็คือสร้างเกราะกันเวทแยกกับเลือดนะครับผมนะ Glacier Rubber ไอเทมนี้เนี่ยจะมีเฉพาะใน hok ครับ ออกแล้วเนี่ยจะได้รับลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าลด cooldown ค่อนข้างที่เยอะนะ mana อีก ห้าร้อย แล้วก็พลังป้องกันอีก สามร้อยหกสิบ ครับ ความสามารถเนี่ยเมื่อสูญเสียพลังชีวิต สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดเนี่ยจะปล่อยการโจมตีน้ำแข็งสร้างความเสียหายเวทใส่ศัตรูรอบๆตัวครับผมนะ บอกเลยว่าไอเทมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ ดีเลยนะครับผมนะ เสก Sanctuary ครับ หรือก่อเกิดนั่นเอง เมื่อออกเนี่ยจะได้รับเกราะกันเวทและเกราะกายภาพ หนึ่งร้อยสี่สิบ หน่วยครับ แล้วความสามารถก็เหมือนก่อเกิดเลยตามชื่อ ก็คือตายเกิดก็ได้แค่สูงสุดสองครั้งนะ Cuirass of Savielly หรือว่า Odin Will ครับ แต่ที่ได้เนี่ยจะได้โจมตี สามสิบ หน่วย พลังป้องกัน สองร้อยยี่สิบ เลือด เก้าร้อย แล้วก็ความเร็วการเคลื่อนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ความสามารถเนี่ยเมื่อได้รับความเสียหายจะเพิ่มความเสียหาย สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วการเคลื่อนที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วิ สูงสุด ห้า stack ครับ ก็คือเปลี่ยน damage ให้เป็นความเสียหายนั่นเองครับ Long Night Garden หรือว่าไกอานั่นเองครับ stat ที่ได้เนี่ยจะได้รับกันเวท สามร้อยหกสิบ หน่วย แล้วก็เลือดอีก หนึ่งพัน ครับความสามารถเนี่ยเมื่อได้รับความเสียหายจะฟื้นฟูเลือดนั่นเองนะครับผมนะ ก็ไม่ต่างจากไกอาเลย Frost Sky Emblem หรือว่า Frost Cape ครับ เมื่อออกแล้วเนี่ยจะได้รับพลังโจมตี สี่สิบ ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ พลังป้องกัน สองร้อยสี่สิบ แล้วก็ mana บวกเลือดอีกอย่างละ ห้าร้อย ครับ ความสามารถเนี่ยก็คือเหมือน Frost Cape เลยครับ ไม่ต้องพูดเยอะ Spike Mail ครับ หรือว่าเกราะสะท้อนนั่นเอง stat ที่ได้เนี่ยจะได้พลังโจมตี สามสิบ หน่วย แล้วก็พลังป้องกันอีก สามร้อยหกสิบ ครับ ส่วนเรื่องความสามารถเนี่ยบอกเลยว่าดีกว่าเกราะสะท้อนใน อาร์ วี แน่นอนครับ นั่นก็คือเมื่อได้รับความเสียหายเนี่ยจะสร้างความเสียหายทางกายภาพ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับจากศัตรูนะ กลายเป็นความเสียหายเวท ก็คือความเสียหายแรงเท่าไหร่ก็จะสะท้อนศัตรูแรงขึ้นเท่านั้นนะ บอกเลยว่าโคตรคุ้ม และในเรื่องการสร้างความเสียหายเนี่ยจะลดลงตามระยะทางนะครับผมนะ และเมื่อคุณได้รับความเสียหายกายภาพเกิน สองพัน หน่วยภายใน สอง วินะ คุณจะชาร์จพลังสร้างความเสียหายเวท แปดเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในระยะ สี่ร้อย หน่วย ก็คือ แบบทิ่มแทงอ่ะ แบบ โอ้โห บอกเลยว่าถ้าใครที่แบบเคยโดนศัตรูที่มีเกราะสะท้อนของเกมเนี้ยนะ บอกเลยว่า โอ้โห ดิ้น กูบอกเลย Blood Lake หรือว่า Rock Shield ครับ stat ที่ได้เนี่ยจะได้โจมตี สี่สิบ หน่วย พลังชีวิต หนึ่งพัน ส่วนการกดใช้เนี่ยจะค่อยๆลดพลังชีวิตปัจจุบันลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้รับโล่เท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มพลังโจมตีกายภาพ แปดสิบ ต่อ สี่ วินาทีครับ แถมไอเทมนี้เนี่ยยังจะสามารถอัพขั้นไปได้อีกครับผม พออัพขั้นแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนชื่อเป็น Phantom ครับ พอกดแล้วเนี่ยจะค่อยๆลดพลังชีวิตลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะได้โล่เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และการโจมตีกายภาพบวกขึ้นไปอีก แปดสิบ หน่วยในเวลา สี่ วินาที และในช่วงเวลานี้เนี่ยจะสร้างความเสียหายพลังเวทมนต์พิเศษแก่ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงครับผม บอกเลยว่าถ้าอัพแล้วเนี่ยคือแบบมีทั้งการป้องกันแล้วก็ damage ในตัวเลยนะ Frigid Charge ครับ ไอเทมนี้เนี่ยจะมีแค่ใน hok นะ แถมยังสามารถกดได้อีกนะ stat เนี่ยจะได้รับพลังป้องกัน สองร้อยสี่สิบ หน่วย แล้วก็เลือดอีก หนึ่งพัน ครับ ความสามารถคือเมื่อได้รับผลกระทบจากสกิล ซี ซี เนี่ยจะได้รับโล่เป็นเวลา ห้า วิ และเมื่อกดใช้เนี่ยจะ stun ศัตรูในระยะเป็นเวลา ศูนย์จุดห้า วิครับผม สร้างความเสียหายเวทและทำให้เดินช้าลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หนึ่ง วิ ไอเทมนี้เนี่ยยังจะอัปเกรดเข้าไปอีก โอ้โห ไม่รู้ว่าจะดีอะไรขนาดนั้น พออัปเกรดแล้วเนี่ยไอเทมนี้จะมีชื่อว่า Winter ครับ เมื่อกดใช้เนี่ยจะเพิ่มระยะ damage และความเร็วการเคลื่อนที่ไปอีกนะ บอกเลยว่าโคตรจะโหด ถ้าไม่ อาร์ วี ไม่มีนะ โอเคครับผม ไอเทมป้องกันของเราเนี่ยก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะ ต่อมาจะเป็นรองเท้าผม ซึ่งผมเนี่ยไม่น่าจะต้องอธิบายอะไรเยอะสำหรับผู้เล่น อาร์ วี นะ สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นทั้ง อาร์ วี แล้วก็อยากมาเล่น hok แล้วมาดูคลิปผมเนี่ยก็ผมจะเขียนไว้ว่าไอเทมนี้เนี่ยมีความสามารถอะไรนะสำหรับรองเท้า เพราะว่ารองเท้าเนี่ยก็จำเป็นต้องออกสำหรับทุกตัวอยู่ละ แต่ว่าความสามารถเขาไม่ได้เยอะหรือว่าน่าอธิบายอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็อ่านๆเอานะ หยุดอ่านเอา โอเค ประมาณนี้ครับผม ส่วนไอเทมป่าเนี่ยก็จะเหมือนของ อาร์ วี เลย เพียงแค่ไม่มีตัวของไอเทมธนูตีไวนั่นเองครับ แต่จะมีไอเทมอื่นเข้ามาแทนก็คือจะเป็นดาบ True Damage ครับ หรือว่าดาบความเสียหายจริงนั่นเอง ซึ่งไอเทมนี้เนี่ยจะเข้ามาช่วยในการเวลาว่าแบบเราตีใส่ฮีโร่ศัตรูเนี่ยจะสร้างความเสียหายเป็น True Damage ครับผม ซึ่งแต่ตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยยังไม่ค่อยมีฮีโร่ตัวไหนที่ออกไอเทมนี้แล้วใช้แล้วคุ้มเลยนะครับผมนะผมว่าเป็นไอเทมที่แบบว่าเอามาใช้เฉพาะทางเฉยๆนะครับผมก็จะประมาณนั้นนะ โอเคครับผมส่วนสุดท้ายนะ จะเป็นของไอเทม roam ผมขอไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับผมนะ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจกิมมิคของไอเทม roam เท่าไหร่ เพราะว่าตั้งแต่ อาร์ วี แล้วคือกูไม่ค่อยได้เล่น roam เท่าไหร่ ก็เลยแบบว่าสืบเนื่องมาได้เกมนี้ผมก็ไม่ค่อยจะหยิบ roam เท่าไหร่นั่นเองนะ ก็ผมจะเขียนเหมือนกับตัวของรองเท้าไว้นะครับผมนะว่าไอเทมนี้เนี่ยมีความสามารถอะไรสามารถทำอะไรได้มั่ง พออัปเกรดแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงต่อแยกสายเป็นยังไงมั่ง ผมก็จะลิงก์ไว้ให้ดูแล้วก็เขียนคำบรรยายเล็กๆไว้ให้ทุกท่านได้อ่านกันนั่นเองนะครับผมนะ ก็ใครที่อยากอ่านตัวของไอเทม roam เนี่ยก็เพียงแค่กดหยุดคลิปก็สามารถอ่านให้พอใจได้เลยครับผมนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับไอเทมโรมมิ่งเนาะโอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผม หวังว่าจะชอบกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้เนี่ยจะออกมาดีหรือเปล่า แต่หวังว่าเพื่อนๆที่เข้ามาดูเนี่ยจะได้รับความรู้ที่ผมอธิบายไปนะครับผมนะ ส่วนใครเนี่ยที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมมากเลยนะครับผมนะ ส่วนใครที่อยากให้เพื่อนดูหรือเพื่อนที่กำลังสนใจอยู่เนี่ย หรือว่างงกับไอเทมนู้นไอเทมนี้เนี่ยสามารถแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนของคุณดูได้เลยนะครับผม แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ดูกันมาจนถึงตรงนี้ด้วยนะครับผมนะ หวังว่าจะมีประโยชน์อีกครั้งนะครับผมนะ ส่วนถ้าผมพูดผิดประการใดเนี่ยก็ต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับผมนะ ใครที่อยากคอมเมนต์หรือให้ข้อคิดอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะไปตอบคอมเมนต์แน่นอนครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าผม ส่วนคลิปนี้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน